โลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างอย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลย โดยเฉพาะเศรษฐกิจฐานรากและการท่องเที่ยว ก็ได้มีโอกาส มาเรียนหรือมาอบรมที่ LFC รุ่น สิบ ก็ได้พบกับนักธุรกิจหลากหลายอาชีพ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน จากเดิมเนี่ยเราไม่เคยมีความรู้ด้านนี้เลย นะครับ ที่ทำงานเดิมทำงานเพื่อสังคมอยู่แล้วเนาะแต่เราไม่มีโอกาส <coughs> เรียนรู้ระบบธุรกิจใหม่ๆนะครับ และการท่องเที่ยวของเทรนด์โลกที่เปลี่ยนไป ดังนั้นเป็นโอกาสอันดีมากนะครับ ที่เราได้มาพบนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ นะครับ นักการเมืองที่ประสบความสำเร็จในอาชีพของตัวเองนะครับและมีอาจารย์สถาบันการศึกษาใหญ่ ๆ นะครับ ที่มีความรู้ความสามารถมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้เรา แล้วไม่มี มหาวิทยาลัยที่ไหนที่จะมาสอนฝึกทักษะประสบการณ์ได้เหมือน LFC ครับ ก่อนมานะครับ ไม่มีความรู้เรื่องสัมมาชีพเลย พอได้มาสัมผัสแล้วเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าสัมมาชีพอ่ะมันเป็นการเปลี่ยนโลก เปลี่ยนยุค เปลี่ยนนวัตกรรม ให้เราเปลี่ยนแปลงก้าวทันกับโลกยุคปัจจุบัน โดยเรามีเพื่อนหลากหลายอาชีพที่เข้าอบรมรุ่นเดียวกันนะครับ โดยมีทั้งนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ผู้ประกอบการ แล้วก็เพื่อนร่วมเพื่อนร่วมงานของสถาบันการเงินต่างๆเนาะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน จึงทำให้ เป็นประกายในการ เรียนรู้เรื่องสัมมาชีพอย่างแท้จริง เพิ่งรู้ว่าการอบรมสัมมาชีพเนี่ยเป็นการสร้างรายได้ลดรายจ่ายทำให้คุณภาพชีวิตของเราของบริษัทดีขึ้น คุณภาพชีวิตของตัวเราเองดีขึ้น แล้วก็สามารถนำความรู้นี้ไปพัฒนาสังคมได้ด้วยนะครับ โอกาสมีไว้สำหรับคนมีเป้าหมายเสมอนะครับ โอกาสครั้งนี้นะครับ เรามีโอกาสสร้างทั้งความรู้สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างโอกาสเข้าถึงแหล่งทุน โดยเฉพาะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับสังคมนะครับ ก็สามารถเชื่อมคนเชื่อมรัฐ เชื่อมชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ